So ทุกคน อันนี้คืออธิบายง่ายๆ มันคือหน้าแอดมินเอาไว้แบบว่าแก้พวกอัปโหลดไฟล์แบบว่าระบบอัปโหลดไฟล์หลังบ้าน ซึ่งเราไม่ได้เขียนระบบเองหรอก เราก็ใช้เครื่องมือมันมี ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่า Minio ก็คือเป็นตัวจำลอง S3 ซึ่งเราไม่ได้ชอบ cloud ขนาดนั้น เรามีเซิร์ฟเวอร์เรา on premise เองได้เว้ย แต่ว่า Minio เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ดีมาก มันสามารถให้ระบบได้เหมือน S3 อ่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องแบบว่าต้องไปผูกกับ AWS หรือว่า Google Cloud อะไรทั้งนั้นอ่ะ แต่แม่งใช้ดีมาก เพราะว่ามันทำให้cost มันของการเขียนเว็บมันถูกลง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าหน้าของมันเนี่ยคือหน้าเว็บที่มันสำหรับกูนะมันโล่งอ่ะ มันคือเรามีoption อะไรบ้างในหน้าเว็บตรงนี้ create bucket สร้าง bucket ได้ แต่ว่าเราลบยังไงอ่ะ เราจะอัปโหลดหรืออัปโหลดได้ แก้ access ได้ แค่นี้ access ก็เฮีย access ก็แก้ไม่ได้ไอสัตว์เอ้ย แล้วแบบ แล้วมึงได้อันนี้มาใช่ไหม แล้วมึงจะทำเฮียอะไรกับมัน มันทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ที่จะเปิดให้ดูเนี่ย เป็นเวอร์ชันเก่าของตัวนี้แหละ Minio ตัวเวอร์ชันเก่าก่อนมันจะถูกอัปเดต ซึ่งมันมีoption แบบว่าตัวแก้ bucket ตัว policy ตัวแก้ identity แบบว่า user มีใครบ้าง monitor ได้ด้วย ตัวมีตัวทำ event ได้ด้วย มีทำ tiering ได้ด้วย คือมันครบทุกอย่างอะแต่ว่า แต่เนี่ย license มันเป็น open source ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราเช็ค license อะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร community edition ซึ่งแปลว่าส้นตีนอะไรไม่รู้ ไม่ get เลยว่ามันจะหมายถึงอะไร มันต่างกันยังไง มันไม่ open source แล้วเหรอ หลังจากเนี้ย ซึ่งกูใช้อยู่ดีแล้วมันจะเลิก open source ของมันไปเลยอย่างนี้เหรอแม่งเจ๋งดีว่ะ แล้วกูไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย สมมติว่ากูอยากแก้ access ได้เป็น public no ไม่ทำไม่ได้ มัน advanced เกินไป มัน advanced เกินไป มันไม่ community มากพอ แก้ไม่ได้ อยากแก้แบบเพิ่มโทเค็นหน่อย ให้แบบเซิร์ฟเวอร์มา access ได้ nope ไม่ได้ อยากแก้แบบอยากลบ bucket ทิ้ง ไม่ได้ใช้ bucket แล้ว nope ทำไม่ได้ มัน advanced เกินไป มัน advance เกินไปเกินที่แบบเป็น feature ในเว็บในหน้าตาหลังบ้านของเรา ซึ่งโอเคมันโอเคแหละมันเป็นอย่างนั้นไปละ แต่ว่าที่มหัศจรรย์อะ ที่มหัศจรรย์ก็คือไปเจอนี่มา Hacker News เขาบอกว่าตัวนี้ เมื่อ1วันที่แล้วเลยนะ ซึ่งกูมา deploy วันเนี้ย กู deploy เวอร์ชันใหม่วันเนี้ย <laughs> โคตรแย่เลย เขาบอกว่า Minio Community Version 2.0 จะกลับกลายเป็นแค่ตัวดู Object เท่านั้น What? คือในโลกปัจจุบันของเราเราสามารถไปข้างหน้าได้ แล้วเราก็ไปถอยหลังได้ด้วย เจ๋งสัตว์ <laughs> อันนี้เขามีให้ลิงก์มา เขาบอกว่าเราไปเช็ค changelog หน่อยว่ามันทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าเขายกเลิกการแบบ support แบบว่าตัวแก้ไข account แล้วก็ตัว policy What? แล้วก็บอกว่าสิ่งนี้สามารถทำด้วยการใช้ command mc admin What? คือจากปกติที่กูสามารถคลิกแก้อะไรแล้วแบบว่ากูเข้าใจของกูอะตอนนี้มันไม่ใช่ละ มันไม่ต้องละ มันทำไม่ได้ละ กูก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการใช้ command ของมันจริงๆ เขาบอกว่ายกเลิกการ support ตัวแก้ไข bucket แปลว่ามึงจะไม่สามารถแก้ไข bucket ได้ มึงแค่สามารถสร้างได้ <laughs> เจ๋งสัตว์ แล้วก็ยกเลิกการ support การ config หน้าเว็บ แล้วก็ <laughs> ไม่ใช้ command แทน <laughs> Oh my god เราสามารถมี feature นี้ได้ในเวอร์ชันก่อน แต่ว่าพอเป็น 2.0 ปั๊บ เราจะไม่มีมันแล้ว โอ้ <laughs> Oh my god เนี่ย Deprecate support to user interface in favor of MC admin command. Why? Deprecate website replication กลายว่าเว็บของเราจะมีฟีเจอร์น้อยลง <laughs> เฉยเลย <laughs> โอ้เขาบอกว่ายกเลิก Life Cycle and Tier User Interface Oh my god. <laughs> Oh my god. <laughs> แล้วก็มีอันนี้เขาให้ดูนี่ดู PR pull request ของมัน Oh my god. Implement AGPL Minio Object Browser Simplify Console คือเนี่ยมันควรจะน้อยลงเว้ยมันควรจะไม่มีอะไรเลยดูได้อย่างเดียว เราไม่ควรจะทำอะไรมันได้ เราสร้างได้อย่างเดียว ดูได้อย่างเดียว แต่แก้ไขส้นตีนอะไรไม่ได้โอ้ แล้วมันก็ประเด็นคือมันแบบมันถูก merge เรียบร้อยแล้วมันเกิดขึ้นแล้วไง ไม่ใช่อะไร Oh my god แล้วแบบ what should I do กูแบบกูโหลดไอ้เหี้ย Docker image กูมันจะอัปเดตตอนไหนอ่ะ ฮะ Admin action in console lack equivalent security protection without dedicated maintenance มันปัญหามัน คือมึงจะบอกว่ามึงไม่สามารถจัดการตัวหน้าคอนโซลได้ มึงไม่สามารถจัดการหน้าคอนโซลมึงได้ มึงก็เลยคิดว่าเอาออกง่ายกว่า What? <laughs> Console file name making vulnerability and metadata name bypass So what? มึงรู้ปัญหาของมึงแล้วแต่มึงไม่แก้ มึงแบบว่า มึงบอกว่า กูรู้แล้วเว้ยปัญหาคืออะไร แต่กูก็จะไม่แก้มัน กูจะทิ้ง ให้มันเป็นปัญหาของคนใช้งานต่อไป Why? So what? <laughs> Oh my god, this bad. Fuck. Do what? ลบไปแสนบรรทัด Oh my god มัน feature มันหลุด เอามาพูดจริงนะ feature แม่งหลุดไปเยอะเลยแบบว่า กูแค่จะตั้งค่าง่ายๆ แบบว่าบางอย่างมันใช้เวลาทำแบบ ถ้าทำในเว็บอะกดของกูนะ2 นาทีมันก็เสร็จแล้ว แล้วมันกูก็ไม่ต้องแตะมันอีกเลยเพราะไม่ได้ใช้มันแล้ว แล้วแบบ ให้กู favor ไปเรียนแบบ ใช้คอนโซลมันแล้วพยายามที่จะแบบว่าเรียนรู้command มันที่จะทำให้มันถูกต้อง Why? <laughs> ทำไม <laughs> ทำไม ทำไมกูต้องทำอย่างนั้น อันนี้กูจะแบบได้ใช้แล้วก็ move on กับชีวิตกูต่อไปแล้ว Holy shit. <laughs> นั่นแหละ มันมีคน แต่ว่ามันก็มีคนที่แบบว่า ได้เรียบร้อยละ เนี่ย แล้วก็มีคนแนะนำ alternative มาว่าเราใช้อะไรได้บ้าง โอเค ก็ ไม่แย่ ก็ไม่แย่ แต่ แบบว่า เนี่ยแล้วก็มีคนฟ้องมาละตัวก่อนเวอร์ชันที่มันจะแบบถูกเปลี่ยนแปลง เนี่ย แบบว่ามันไม่ใช่ deprecate อะมันคือเอาออกแล้วก็แบบว่า จะบอกว่าแบบว่า you อะต้องเสียเงินให้เรานะ you ต้องไปใช้แบบ enterprise นะในเมื่อแบบ ว่า ก็แบบ maintenance กันแบบ 2-3 คนอย่างเงี้ยแล้วทำไมกูต้องโดดไป Enterprise อ่ะกูไม่ได้ใช้ Enterprise จริงๆอ่ะแล้วแบบ Alternative กูก็มีน้อยอ่ะใช่ปะ แล้วแบบ แบบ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  production use ไอ้แค่นี้ที่กูใช้อ่ะแม่งก็ production use ตลอดว่า กูสามารถใช้งานมันได้โดยที่มันไม่มีปัญหามันตลอดแต่ปัญหามันเกิดขึ้นหลังจากที่มึงแก้มันมึงเอาปัญหาเข้ามาในชีวิตกูเฉย เนี่ยมันคือปัญหาเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวซอฟต์แวร์ที่มันมีปัญหาปัญหามันคือมึงอ่ะมึงอ่ะมึงนั่นแหละ เย็ดเฮีย เนี่ย มันยังมี Enterprise Lite แบบว่าถ้าแบบเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ก็จะมีเวอร์ชันเล็กให้เราแต่แบบว่ามันกลายเป็นว่า พออัปเดตเวอร์ชันใหม่ปุ๊บ เย็ดแม่ Enterprise Lite ไม่มีแล้วมึงอ่ะมึงต้องเป็น Enterprise แบบจริงๆ Why ทำไมอ่ะ แบบ เป็นแบบ business นี้เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่แบบโง่โง่ที่สุดที่กูเคยเห็นอ่ะ มันเหี้ยมาก แบบว่า คือกูไม่เข้าใจในมุมบริษัทว่าทำตัวให้โดนด่าไปทำเหี้ยอะไร <laughs> โอ้ no มันกลายว่าอะไรมันเอาออกไปหมดเลย feature แบบเนี่ยแอดมินโอ้ config เหี้ยเอาออกหมดเอาออกหมดมันไม่สำคัญมันเป็นแค่ community เว้ยมันไม่จำเป็นต้องมี feature แบบหรูหราขนาดนี้เอาออกมันไม่ได้ใช้หรอกว่า แม่งแบบ no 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 มันไม่ใช่หัวใจของแบบ open source ไหมทำอย่างเงี้ย เก็ตปะ แล้วจะแบบเอาคำอ้างว่าหน้าเว็บมันแบบมันไม่ปลอดภัยนะที่แบบเราต้องมี feature แต่แบบมันไม่ปลอดภัย เหี้ยมัน มึงไม่ maintenance อ่ะมึงจะเอาออกทำเหี้ยอะไร ไอ้ควาย